ตอนนี้ก็มาเจอโดยบังเอิญอีกแล้วนะครับ หนึ่งต้น ต้นนี้ก็คือ หมากดูก หรือขันทองพยาบาทนะครับ เป็นไม้ประเภท ต้น นะครับ ดอกกำลังสวยเลย นะฮะ ดอกกำลังเต็มต้นเลย สำหรับ หมากดูกหรือขันทองพยาบาทนี่ สรรพคุณ แก้กามโรคนะครับ เนี่ยลักษณะใบ นะฮะใบจะจะเป็นเงามัน ดอกมีลักษณะเป็นพู่ ออกสี เอ่อเหลืองอ่อนๆ เนี่ยลักษณะเปลือกนะครับ เดี๋ยวให้ดูเปลือก นี่นะครับ ลักษณะเปลือก ตอนนี้ก็ถ่ายที่สวนสัตว์เขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับ เจอโดยบังเอิญ